สับส่งแฟนนางงามเดือดหลังเต๋าทีวีพูลวิจารณ์หุ่นเเอนชิลี ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกวดมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รอบตัดสินจะจัดขึ้นที่ประเทศอิสราเอล ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ และตัวแทนสาวไทยอย่างเเอนชิลี สกอตเคมิสก็เดินหน้าทำคะแนนขณะเก็บตัวอย่างเต็มที่ ทั้งการสัมภาษณ์กับแม่กองดีเบตระหว่างประเทศอื่นๆ เป็นที่น่าจับตาไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ล่าสุดเต๋าทีวีพูลก็ได้ออกมาวิจารณ์เรื่องหุ่นของเเอนชิลี โดยเจ้าตัวได้โพสต์ว่ามีเพื่อนที่กินข้าวกับเเอนชิลีบอกว่าแอนกินเนื้อที่เป็นถาดๆจากน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม ตอนนี้ขึ้นมา แปดสิบ กว่าแล้ว และได้ยกโพสต์ของพรฟ้า ที่ถามหาเทคนิคลดบวมให้เเอนชิลี เต๋าทีวีพูลก็ได้พูดต่อว่า แบบนี้ไม่เรียกบวม แบบนี้เรียกอ้วน เลิกสะกดจิตตัวเองกันได้แล้ว ไม่เกี่ยวกับไม่ได้ถ่าย แต่เพราะอ้วนขึ้น พร้อมทั้งยังพูดอีกว่าแคมเปญ แฮชแท็ก Real Size Beauty หมดยุคไป ห้าถึงหก ปีแล้ว อย่าเอาไปคุยกับต่างชาติเลย และอื่นๆ งานนี้สร้างความไม่พอใจให้กับบรรดาแฟนนางงามเป็นอย่างมาก และกระแสตีกลับไปที่เต่าทีวีพูล รู้ทุกเรื่องของคนอื่นยกเว้นเรื่องของตัวเอง ควรให้ค่ากับคนแบบนี้หรอ เห็นแอนกินผักเยอะมาก สมควรเป็นมิสสอนออยู่นะ เต่าล้านปี